สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
안 녕 하 세 요 กลับมาพบกับเราสองสาว
안 녕 하 세 요
เค เจ เจ กันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เปิดตัวอย่างอลังการเลยค่ะ กับเพลง Come Back Again ของหนุ่มๆ Infinite ค่ะ
โอ้ซึ่งเพลงนี้นะคะก็เป็นที่มาที่ทำให้พวกเราวันนี้ได้มาพบกับ fanclub ของวง Infinite นั่นก็คือ Inspirit นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
안 녕 อ่ะ อย่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อน แล้วก็เอ่อบอกว่าเรื่องราวที่มาที่ไปทำไมถึงมาเป็น Inspirit ได้ ใครจะเป็นคนตอบดีคะ
ค่ะก็หลังจากที่ออกซิงเกิล Come Back Again นะคะ ก็มีซิงเกิลใหม่ๆ ตามมาเรื่อยๆ อย่างเช่น She's Back อ่า Before the Dawn Nothing Over แล้วก็มีสองซิงเกิลล่าสุดที่ตอนนี้ค่อนข้างดังในบ้านเราด้วยก็คือ Be Mine กับ Paradise ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้สาวๆนะคะ ช่วยกันเล่าความประทับใจนะคะ เวลาดูหนุ่มๆแสดงหรือดูโชว์ต่างๆของหนุ่มๆนะคะ ว่าชอบตอนไหนมากที่สุดคะ
ก็
ใจอะไรเอ่ย
สำหรับนางเนี่ยการแสดงของ Infinite เรียกได้ว่าประทับใจทุกชุดการแสดงเลยก็ว่าได้
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราประทับใจได้มากขนาดนั้นเนี่ยคือการเต้นที่พร้อมเพรียง คือ Infinite ได้รับการขนานนามนะคะจากสื่อญี่ปุ่นว่าเป็นวงที่เต้นได้เป๊ะถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ส่วนพลอยที่ประทับใจก็คือจะเป็นพวก eye contact กับ fanclub อะค่ะ ก็คือประมาณว่าอย่างในคอนเสิร์ตล่าสุดที่ผ่านมาก็จะมีการไปเอามือถือของ fanclub มาถ่ายรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่มุกประทับใจเวลาดูคอนเสิร์ตก็คือเรื่องของ solo stage ของแต่ละคนค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นโอกาสให้ศิลปินได้แสดงในสิ่งที่อยากทำ
Are you ready?
ก็ตามธรรมเนียมของ เค เจ เจ แล้วนะคะ fanclub ทุกกลุ่มเลยนะคะ ที่มาที่เนี่ยต้องเอาของรักของหวงมาอวดกัน ไม่ทราบว่าวันนี้สาวๆ Inspirit มีอะไรมาอวดเราบ้างคะ
คืออันนี้นะคะจะเป็นผ้าเชียร์ official ค่ะของทางเกาหลีก็คือตอนนี้หาไม่ได้แล้ว แท่งไฟค่ะ official เหมือนกัน ก็คือจะมีนี่สองสี ปกติแล้วแท่งไฟจะมีกันอย่างละสีเดียวนะแต่ของ Infinite มีสองสีค่ะ
ก็ที่โชว์หราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือผ้าเชียร์ของ fanclub ค่ะ ก็ความพิเศษของผ้าผืนนี้นะคะ คือไม่มีขายหาซื้อไม่ได้ เพราะว่าเป็นผ้าที่ fanclub ทำขึ้นมาแจกตอนที่น้องมีไลฟ์เมื่อปีต้นปีที่แล้วนะคะ อันนี้เป็น อัลบั้มล่าสุดของน้องนะคะ อัลบั้ม Paradise ค่ะ
อันนี้จะเป็นนิตยสารค่ะจากทางญี่ปุ่น
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆส่วนตัวเราก็ฟังเพลงญี่ปุ่นด้วยอ่านหนังสือญี่ปุ่นแล้วว่าน้องได้ลงปกหนังสือ
ค่ะ โอ้
ญี่ปุ่นแต่ว่าน้องก็ต้อง
สุดยอดดังอ่ะเออ
มีดีเนาะใช่ไหมจริงเป็นก็เป็นแค่สมุดนะดูเหมือนเป็นแค่สมุดแต่จริงๆสมุดสามเล่มนี้ค่ะเป็นเซตที่ขายหน้าคอนเสิร์ตเอ่อเมื่อวันช่วงเดือนใช่
อ่ะ ค่ะ
Second Invasion เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ด้วยความที่ตอนนั้นอุณหภูมิติดลบค่ะเราก็ต้องไปต่อแถวตั้งแต่ประมาณแปดโมงเก้าโมง
โอ้โห
เพื่อที่จะไปรอซื้อของเพราะของเขาเริ่มขายจริงๆคือตอนเที่ยงครึ่งก็ยังโอเคเราก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วก็คือสามเล่มนี้เรารู้สึกว่าเขามันน่ารักอ่ะคือเป็นสมุดที่ มันเป็นสมุดโน้ตสามอันไม่เหมือนกัน
แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนมีนาคม รู้สึกว่าจะมีสองหนุ่มในวงที่เกิดเดือนนี้ใช่ไหม ใครคะไหนบอกหน่อยใครเอ่ย
ก็มี L ค่ะ เกิดวันที่ สิบสาม มีนาแล้วก็
อ๋อรู้ด้วย
แล้วก็โฮย่าหรือว่าโฮวอนค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มีนาค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไป say happy birthday ทั้งสองหนุ่มกันเลยดีกว่า โอเคไหม โอเค อ่ะ เริ่ม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
ค่ะและในวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับพวกเราชาว เค เจ เจ แต่ว่าครั้งหน้านะคะ คุณจะได้พบกับ fanclub จากวงใดต้องมาติดตามกันสำหรับวันนี้ อันยองค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
동화를 가 끊임없는 아픈 고리에 항상 소리 없는 전쟁도 무리해. 걱정의 방패로 난 네 앞에 나는 달처럼 네 주위를 돌고 돌아 불이 꺼져버린 네 사랑은 놓고 날 봐. 깊이 베어버린 상처 덮어줄게. 웃게 할게. 내 걸로 만들게.